Welcome to a day in my life นะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตกันว่าคอนโดเราเนี่ยแต่งไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่มาประมาณเดือนครึ่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเริ่ม feel like home แล้ว ทุกอย่างเริ่มอยู่ตัวแล้วก็เริ่มมี routine ในบ้านนี้แล้วค่ะ ช่วงนี้ routine นะคะก็คือการลุกขึ้นไปออกกำลังกายค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ก็กิน pre workout เป็นขนมปังปิ้งนะคะทา peanut butter ค่ะ เพราะเราเป็นมนุษย์ healthy นะคะ ตื่นมาปุ๊บหิวปั๊บ วันนี้นะคะ เราจองคลาส Circuit 57 ไว้นะคะ ก็รีบจ้ำไปคลาสเลยนะคะ เอาจริงๆ การเริ่มต้นวันด้วยการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึก fresh แล้วก็สมองปลอดโปร่งที่สุดแล้วล่ะ ส่วน plan วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ ตั้งใจจะ work from home แบบชิลๆนะคะ แล้วก็พักผ่อนด้วยเพราะว่า week เนี้ยคืองานอัดแน่นมากทำให้ล้าทั้งร่างกายแล้วก็สมองเลยนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตคอนโดกันดีกว่า Good morning ค่ะทุกคน อย่างที่เห็นนะคือเช้านี้เราก็ไปออกกำลังกายมานะคะ ตั้งแต่ย้ายมาคอนโดใหม่นะ บอกว่าไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปมาก คอนโดเนี้ยอยู่ในเมืองมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นอะไลฟ์สไตล์ของในเมืองมันก็ทำให้ routine เราเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ อย่างแบบ routine การออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเข้าคลาสเยอะขึ้นไปลองกิจกรรมใหม่ๆเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าโดย nature ของในเมืองอะคือมันเป็นการกระจุกตัวของกิจกรรม แล้วก็สถานที่ต่างๆเนาะมันทำให้เราแบบสามารถมีกิจกรรมได้เยอะนะคะ อย่างเมื่อเช้าก็ไป Physique 57 มา เพราะ week เนี้ยแบบยุ่งมากๆนะคะ ก็เลยจัดการตัวเองไปออกกำลังกายด้วยการเข้าคลาสทำให้มันจบ ส่วนวันนี้นะคะก็เป็นแบบ work from home day แต่แบบค่อนข้างชิลเพราะว่าเมื่อวานเคลียร์งานไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เช้านี้เราก็เลยมีเวลาแบบ relax พักผ่อนนิดนึงให้เวลากับตัวเองนะคะ อย่างตอนเช้าอย่างที่บอกคือออกกำลังกายไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้คิดว่าแบบอยากจะนั่งดู YouTube ชิลๆนิดนึงเพราะว่าแบบเดือนที่ผ่านมาหนักหน่วงอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ดูเราอะเพิ่งได้ของใหม่มา 2 ชิ้นนะคะ อย่างแรกนะคือชั้นตรงนี้เลยนะคะ อันนี้จาก Warmwood Furniture นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแบบสุดท้ายที่รออยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่มีน้องจอไร้สายนะคะ อันนี้เป็น LG StanbyME 2 นะคะ คือจะบอกว่าปกติน้องจะตั้งอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดมีแขกจะถูกวางไว้บนชั้นนี้ แต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยเราเพิ่งได้น้องมาใช่ไหม ก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะ เคลื่อนย้ายไปนู่นไปนี่ คือเรารู้สึกว่าคนที่แบบอยู่คอนโดอ่ะ คือการต้อง manage space เนาะ เหมือนอย่างน้องคนนี้เองอ่ะเขาก็จะมี stand อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงฐานด้านล่างอ่ะจะมีล้อด้วยนะคะ ฉะนั้นอ่ะการเคลื่อนย้ายระหว่างห้องมันง่ายมากๆ คือตัวเนี้ยได้มาประมาณ week หนึ่งแหละ ใช้ตลอดเลย แล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบบ้านเหงาน้อยลงเนาะ พอเราออกไปข้างนอกใช่ไหมกลับมาปุ๊บเราสามารถ Hi LG แล้วมันก็สั่งงานด้วยเสียงได้เลย
Hi LG, open Netflix.
ปกติเราก็จะให้น้องอยู่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยแหละ มันจะถูก set up คือสามารถถอดออกมานะคะ วางได้แขวนได้นะ ใครที่แบบอยากได้แบบแขวนก็แขวนได้ จอเนี้ยใช้ได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนด้วยนะ ช่วงกลางคืนเราก็จะเข็นน้องเข้าไปในห้องนอนนะคะ เพื่อแบบเปิดเพลงฟังก่อนนอน หรือว่าแบบดู YouTube ต่างๆ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็น Web OS เนาะ สามารถเชื่อมต่อ YouTube Netflix อะไรได้ คือแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนแบบวัยเรามากๆเลย นี่ คือ จอใช้ง่ายปะ move ขึ้นลงถอดออกคือแบบง่ายมากๆนะคะ การถอดก็คืออย่างนี้เลย กดกรึก นี่ถอดออกมาได้เลย แล้วพอจะใส่กลับก็แค่อย่างนี้กรึบ นี่เลื่อนลงมา ใครที่แบบเหมือน work from home แล้วมีทีมมาที่บ้านนะคะ เราสามารถเลื่อนจอเนี้ยไปตรงนู้นใช่ไหม แล้วก็ใช้แอป Let's Draw ในการคุยงานได้เลย เหมือนมีไวท์บอร์ดเลยทุกคน ตัวนี้ก็จะชื่อว่า Let's Draw นะคะ สามารถใช้แบบวาดลงวาดรูปใด ๆ แล้วเราอะสามารถเซตเป็น background ได้ด้วยนะ เป็นแบบ mood mood นะ เหมือนมีศิลปะไว้ในห้องเลยอ่ะจริงๆ คือ EP นี้แทบจะเป็นแบบ EP สุดท้ายแล้วเนาะสำหรับ Moving in Diary ในการแบบตั้งแต่เราย้ายออกจากคอนโดเก่าเข้าคอนโดใหม่ จนแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรมาส่งครบนะคะ แล้วก็อยากมาแชร์journey ละกันเนาะสำหรับคนที่แบบกำลังโยกย้ายขยับขยายไปมีพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการเช่าหรือว่าการซื้อแหละ เรารู้สึกว่าการแต่งห้องให้มันเป็นพื้นที่safe zone ของตัวเองอะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยเนาะคือแบบเราอะเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์คือใช้บ้านเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราอะ work from home เป็นส่วนใหญ่ด้วย แล้วเราก็ใช้พื้นที่ในบ้านเนี่ยแหละเป็นพื้นที่ถ่ายทำในงานของเราด้วย ฉะนั้นอะคือทั้งการใช้ชีวิตทั้งการทำงานของเราอะมันอยู่ที่นี่เลยนะคะ ฉะนั้นอะการที่จะทำให้พื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่cozy ที่เราอยากอยู่อะเรื่องการเลือกของเข้ามาแล้วว่าแบบมันสำคัญมากๆเลย คือหนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราพลาดอะคือเราอะสั่งของเยอะไป อันนี้ขนาดว่าเราอะขึ้น 3D ห้องเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็แบบพอรู้พื้นที่คร่าวๆแล้วว่าควรจะจัดสรรพื้นที่ประมาณไหนให้มันดูไม่รกตาจนเกินไป เราอะลืมคิดว่ามันจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้มีความสวยงามที่จะต้องวางด้วย อย่างเช่น พัดลม อย่างเช่นเครื่องกรองอากาศ แล้วก็อีกอันนึงคือถังขยะ ทุกอย่างคือมันกินพื้นที่แบบบนพื้นหมดเลยเนาะ ฉะนั้นอะเดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบเสริมพวกชั้นที่แบบเป็นประมาณเนี้ย อาจจะต้องเสริมชั้นที่เป็นแบบยึดติดกับผนังประมาณนี้นะคะ เพื่อ make space ให้ด้านล่างมันดูไม่รกแล้วก็ทำความสะอาดยากจนเกินไปนะ มันจะมีแบบเฟอร์บางชิ้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ ไม่ควรสั่งมาเลย เพราะว่าไม่มีที่จะวางมันดูรกเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไอ้ตู้อีเกียของเราอะเป็นตู้ขาวที่มีล้อเลื่อนๆ ตอนแรกอะเราจะเอามาเป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งเคลื่อนที่นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็น จริง ๆ ควรจะรอทดลองใช้ชีวิตในห้องให้มันรู้ก่อนว่าเราต้องการซื้ออะไรบ้างแล้วค่อยซื้อนะคะ บางชิ้นที่แบบซื้อมาแล้วอ้าวไม่เหมือนที่คิดไว้ ก็คือชั้นเอกสารที่เรา plan ที่จะวางไว้ใต้ standing desk ของเรา แต่ว่าตัว standing desk มันมีมอเตอร์ด้านล่างนะคะทำให้ชั้นนั้นนะไม่สามารถฟิตได้แบบพอดีนะคะ ก็เลยต้องเลื่อนน้องออกมาทำให้แบบการจัดสรรพื้นที่ตรงนั้นนะมันดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราคิดถูกก็คือเนี่ยมี จอที่เรารู้สึกว่าลองใช้ชีวิตในคอนโดนี้มาเดือนนึงแล้วนะคะ เรามองหาอะไรที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของขนาดก็สำคัญเนาะพอเราได้อยู่ไปเรารู้สึกว่าเอ้ยจอไซส์ประมาณนี้มันโอเคไหมแล้วเราจะต้องมีในห้องนอนด้วยไหมหรือว่าในห้องนั่งเล่นเครื่องเดียวพอ อย่างจอตัวเนี้ย StanbyME นะคะ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ตรงที่เราอะมีแค่จอเดียว แต่เราสามารถเคลื่อนย้ายไปได้หลายที่ โดยหลักๆน้องก็จะอยู่ในห้อง living room แหละเพราะว่ามีเพื่อนมาอะไรเงี้ยเราก็ใช้เปิดเพลงเปิดนู่นนี่นั่นดูนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนอะถ้าเราอยากจะดูซีรีส์อะไรเงี้ยเราก็สามารถลากน้องไปในห้องนอนได้แบบสะดวกสบายคือมันเบาแล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งคนที่ชอบทำอาหารก็คือสามารถลากไปในครัวได้นะคะ เปิดสูตร YouTube ทำตามได้เลยคือเป็นอะไรที่แบบสะดวกสบายมากๆเนี่ยแหละเราก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ การรอเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่แย่เลยนะ เพราะว่ายิ่งเราลองใช้ชีวิตไปในห้องเรื่อยๆ เราจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คืออะไร ได้ลงทุนกับอะไรที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์จริงๆ นี่ทุกคนผลงานศิลปะของเรานะคะ เวลาที่น้องแบบไม่ได้ดูอะไรอยู่นะคะ ก็สามารถขึ้นเป็นแบบ mood mood แบบนี้นะคะ วางไว้ในห้องได้เลยเหมือนงานศิลปะไหมน่ารักมาก แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดสูตร YouTube นะคะทำสปาเกตตี้กันเฮ้ยหรือว่าเราจะดูเป็น short ดีกว่า นี่ก็สามารถปรับน้องเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้เลยสะดวกสุดๆ อันนี้คือแบบดีมากเลย ตรงนี้เขามีเป็น recipe ให้ด้วยนะคะ ดูได้เลยอะว่าแบบใส่ olive oil 2ช้อน ใส่ red onion chorizo cherry tomato pasta cream cheese นะคะ เดี๋ยวเราไม่ได้จะทำตามนี้ 100%แหละ เราจะ adapt จากสิ่งที่เรามีนะ cream cheese เราจะ adapt ด้วยใส่โยเกิร์ตแทน เรามีเป็น Greek style yogurt อยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมเพิ่มเพราะเราคือคนไทยน่าจะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเส้นเราจะใช้เป็นสปาเกตตี้เอา ใดๆระหว่างที่รอน้ำเดือด ขอป้ายยาสิ่งนี้ก่อนทุกคน ใครยังไม่มีนะ ต้องมี คือเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มด้วย เพราะว่าจะเอาไปใส่ในตู้ คือการที่เราอะ ไม่ต้องไปหาของข้างหลัง แล้วเราสามารถแค่หมุนแล้วหยิบเอาได้เลยอะคือเป็นอะไรที่สะดวกมาก อันนี้เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ในคลิปด้วย มาลองชิมกันทุกคน เมื่อกี้ตัดสินใจ last minute ว่าไม่ใส่ครีมชีสเพราะว่าอยากกินแบบที่มันไม่หนักเท่าไหร่ อร่อยอ่ะ อันนี้ดูเหมือนไม่จำเป็นนะ แต่ว่าจำเป็น เพราะว่าอาหารที่มันดูเหมือนจะเลี่ยนอะถ้าเกิดมันมีความ acidic มีพวกแบบมะนาว เลมอน หรือว่ามะเขือเทศมันจะทำให้รสชาติมัน balance มากขึ้น ใครสนใจเดี๋ยวจะแปะ recipe ที่เราดูไว้ให้ใน description ด้วย อย่างที่บอกนะคะชีวิตในเมืองกิจกรรมแน่นมากนะคะ ช่วงเย็นวันนี้เราก็มีไป Opening Event นะคะ ของ Tennis Court ใหม่ล่าสุดที่พระราม4นะคะ Ace of Clubs แล้วเจอเพื่อนๆทั้งทีนะคะ แน่นอนว่าเราก็ไปดินเนอร์กันต่อค่ะ มื้อนี้พวกเราก็ทานกันเบาๆนะคะ เพราะว่าทานกันดึกแล้ว ทานเสร็จก็แยกย้ายกลับไปพักผ่อนที่บ้านกันต่อค่ะ เย็นนี้เจอกันแบบมืดๆนะคะ ก็ getting ready for bed แล้วคือวันนี้แอบจะหลายกิจกรรมนิดนึงเนาะเรามีแบบการ relax กันช่วงเช้า แล้วก็มีการแบบเคลียร์งานนะคะ แล้วก็ไปอีเวนต์ไปกินข้าว แล้วก็นี่เพิ่งอาบน้ำนะคะ แล้วก็ wind down นะคะ ช่วงเวลากลางคืนส่วนมากก็เป็นช่วงเวลาแห่งการ wind down แหละก็คือเตรียมตัวผ่อนคลายแล้วก็ทำให้พร้อมกับการนอนเนาะอย่างแรกเลยคือเปิดแอร์แล้วก็ช่วงเนี้ยผ่อนคลายด้วยจอไร้สายนะคะ LG StanbyME 2 พอชอบดูอะไรเพลินๆ แล้วก็ช่วงนี้อินกับการแบบแต่งบ้านเนาะก็จะเสพแบบพวกรายการแต่งบ้าน Speak Space หรือว่า Never Too Small อะไรอย่างเงี้ยจอเนี้ยเคลื่อนย้ายเข้ามาก็คือไม่ได้ต้องเสียบสายตลอดเวลานะคะ แต่ว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายเขาได้แล้วก็แบตเตอรี่ในตัวเขาสามารถอยู่ได้ 4 ชั่วโมงเลย วันนี้เราก็จะเปิดอะไรเพลินๆดูนะคะ แล้วก็คงนอนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนวันนี้นะคะ ที่มา spend time ด้วยกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy vlog นี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้แล้วก็ like subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย